สวัสดีวันนี้ผมมิเตอร์จาวโต้ชิเชผมวันนี้ผมจะมาดูคลิป เกมมาโต้มาสองผมเป็นคลิปใหม่ครับผมจาก IGN ครับผม แต่คลิปชื่อจะเชฟจะคลิปเลยจะคลิปไอเนี้ยคลิปของ IGN คือแนะนำสฟิงซ์ครับผมนี่ผม เป็นตัวละครสฟิงซ์ครับผม ผู้ผิดผู้ถามต้องขออภัยด้วยผม เจ๊ผมไปดูกันครับผม
This is your choice. The greatest work your eyes describe.
เออ
スフィンクスは今回のゲームで僕が一番やりたかったモンスターの一つで、スフィンクスといえば何か、なぞなぞでしょって。
สฟิงซ์คือฉากเทพ
だからスフィンクスでなぞなぞをやりたい。
ฉากในตำนาน
アクションゲームだからアクションゲームでなぞなぞを
มันเป็น
解かせよう。アクションゲームでどうやってなぞなぞ解かせようっていうので、めちゃくちゃアイデア出し合って、いっぱいなぞなぞを、なぞなぞをアクションで解けないっていう
ผ้าออนไลน์ทุกมีสฟิงซ์
わけです。いいね。
มันมีให้
あ
ของด้วยวะ
すごくですね、そのなぞなぞのやり取りの時のフェイシャルっていうんですかね、表情の作り込みとか、
ความฝัน มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวใช่ไหม สีหน้าเดเท่ เสียวทอ
会話の中でそれが
เสียวทอเสียวทอ
それだって
หรือการอธิบาย
いうことを決定した後、
หลังจากการตัดสินใจแล้ว
覗き込んでくるんですよ。
นั่นแหละ
本当にそれで
มองมาที่ฉันจริงๆ ฉันน่าจะทำแบบนั้น
それをやりあの、
いや、でも
はい。
不気味さ、本当に知恵比べをリアルにさせられてるような
เลือดแดง สติปัญญาจริง
錯覚に陥るんですよね。
いやー、
ๆฮะ อะไรเมื่อกี้ ผมจ่อไลฟ์ซับไว้ข้างบนแล้วกันนะผม สี่ อ๋อรู้แล้ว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  เจอฟินเนี่ย เรามาเจอมันใช่ไหม มันหน่วยถ้ำเนี่ย แต่มันหน่วยถ้ำ เราต้องหาถ้ำตัวเดเพราะว่าในแผนที่มันไม่มีบอก มันไม่มีบอกในแผนที่ เราเจอมันใช่ไหมปุ๊บ
にさせられてるような
แล้วมันจะ
錯覚に陥
เล่นแบบว่าตอบคำถามอะตอบไปตอบมา เราตอบผิดใช่ไหม
るんですよ。
ตอบผิดปุ๊บ
いやー、
กล่องอะ กล่องสมบัติเนี่ยไอ้ที่มี3กล่องเนี่ย มันจะล็อก <coughs> มันจะล็อกแต่ถาวรไปเลย มันจะล็อกถาวรปุ๊บแล้วเราต้องไปหา ถ้ำเดอะฟินเนี่ยใหม่ ถ้าจะเข้าใจแบบนี้ ถ้าจะทำไม่ผิดนะ
あの辺はすごく力入れてる。
そう、
เราต้องไปหาพื้นที่ใหม่อ่ะ
そうなんですよね。謎々、ね、皆さん割と正解されてたんですけど、
เออ อืม เขาพูดเบาอ่ะ
不正解やったら終わりっすから。
เนี่ยเห็นปะถ้าตอบผิดก็จบเห็นไหม ต้นทุกคนต้องตอบไม่ถูก ต้นทีเดียว มันมีสามคำตอบปุ๊บเราต้องตอบไม่ถูกสามข้อ เราตอบผิดทักข้อหนึ่งปุ๊บกล่องสนามมันจะล็อก มันจะโดนล็อก
そこが、そこが怖いところですよ、Dragon's Dogma の。
นั่นคือสิ่งที่น่ากลัวกว่ามังกร อยากรู้ว่ามันเป็น item อะไรเนี่ยโอ้โห
That's good to be reunited.
เนี่ยเห็นปะมันมีกล่องประมาณห้ากล่อง
スフィンクスが倒せるか倒
เนี่ยหนึ่งสองแล้วก็ กล่องทองอันไหนหนึ่งแล้วก็กล่อง สีดำอีกสอง เป็นห้ากล่อง เราฆ่าแม่เลยดีกว่ามั้ง ไม่ยอมตอบไม่ยอมตอบคำถามอะฆ่ามันเลย
せないか、戦えるか戦えないかも、
เอ้ย ปอดลำแสง
その謎々の一つなんで、そういうとこも含めてスフィンクスとの謎々の
อ่า เฮ้ยเพลิดเพลินไปกับ
やりとりぜひちょっと楽しんでもらいたい。
การแลกเปลี่ยน
見つけるまでの方がもしかしたら一番の謎かもしれない。
เฮ้ย
でもなんか一方で思うのは、そのスフィンクスっていう今回一つの目玉になってるような存在が、メインのゲーム進行と関係ないところにいるっていうのももう本当に
あ、関係ない。関係ない。まあまあ、関係なくはないんだけど、あ、関係
มันไม่สำคัญเลย
なくもなくないか。
なくもなくもない。
うん。
いや、非常に、なんでしょう、特別な
ไอ้เหี้ยมามอนตามด้วยว่ะ
コンテンツなのに結構隅っこにいる。
ไอ้โทษ
なんかそういうのが他にも
โทษนี่เลยอะมามอนตามอ่ะ
いっぱいあるのね。そ
いっぱいいますよね、そういう
ปีนไม่ได้ด้วย
う。なんやろ
大型モンスター。他にも
ใช่ไหม
う。
ปีน
いっぱいあるのね。
โอ้โหโดนเตะหรอก
いっぱいいますよね、そういう
なんやろ
大型モンスター。
มันไม่ขึ้นว่ะ
う。そうなんですよ。あんまり詳しくは言えないんですけど、贅沢に作りました。
อืม
はい。贅沢に、スフィンクスに全く出会わずクリアする人も多分いっぱいいる
ทำไม่ได้เพราะเป็น โมมาที่จะ
と思う。
いますよ。
このゲーム。
เคลียร์มัน เกม
フィールドが広くて、まあ、
ระดับ
いろんな場所にちゃんとどういう順番で、どんな敵に会ってほしいみたいな思いはあるんで、
มีสลาม มอนเตอร์สลาม
レベルデザインはしてるんですけれども、
กับมอนเตอร์หนอน
あえてこいつには会わないように端っこに置いてあるとか、なんかそういうオープンワールドならではだと思うんですけれども、
อ่า โอเพนเวิร์ดเดี๋ยวจะ
まあ、
โอเพนเวิร์ด แต่นะว่า
スフィンクスに限らず、
น่าเป็นวิธีที่จำเป็น
見つかんなくてもいいから、見つけた時にめちゃくちゃ感動するように作ろうみたいなのが多い。
はい、はい、多いですね。
ここはミソなんですけど、見つかんなくてもいいからっていう
มีคนตอบเลอะมีเลอะอะไรวะ
以上は見つかんなくてもクリアできるように作っちゃったりしてるもんで、非常に
いや、もったいないんですよ。
贅沢、
贅沢なんですよ。
贅沢なんだけど、でもそれは今回結構やっちゃってます。
そうですね。そういうとこに行かなきゃ手に入らないものとかも結構用意されてるんで。
ああ、そ
ที่คุณถามไม่ได้
う。だからね、いろんな人もこういうのないんですかって言われたら、もうあるんだけどね、うーん、みたいなことが多いかな。
โอเคครับผมจบแล้วผม ขอขอบคุณสำหรับคลิปด้วยนะผม IGN นะผม เจเชอยากเล่นแล้ววะ อยากเจอฟินเนี่ย ต้องตอบคำถามไม่ถูกทุกข้อ ถึงจะไล่กล่องข้างหลัง ตอบผิดก็จบ เฮ้ยน่าสนนะ มีน่าสนแล้วกูจับไปแล้ว 2,400เจ๊ผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กับกด subscribe ไปให้ผมถ้าผมขอตัวลาไปก่อนนะผมเจอเจนเอาไว้เจอใหม่บาย